สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมเชนพระนครนะครับ เราอยู่กันที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถ Ford Ranger รุ่นสปอร์ตนะครับ ราคา 994,000 บาทนะครับ แต่งเต็มเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตัวรถนะครับ คันนี้เป็นสีดำ wrap ด้วยสีเทาแลมโบนะครับ มาดูนะครับ อันนี้ wrap สีเทาแบบสวยๆเลยเห็นไหมครับ wrap ทั้งคันเลยนะครับ ดูไปถึงด้านบนนะครับ รุ่นนี้มีแต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสกู๊ปสีเทาแลมโบตัดกับสีดำเงาแบบนี้ มีลายม้าอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้านะครับทำให้รถสวยมีมิติมากขึ้น เวลามองมาจะดูรถใหญ่ขึ้นเลยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าของวิกเตอร์นะครับ ทรงแนวตั้งแบบนี้นะครับ สีดำเงา มีรังผึ้งแบบนี้เลยเห็นไหมครับ สวยๆ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟ mini light นะครับ สีส้ม 3 จุดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเพิ่มไฟด้วยไฟ LED ตรงนี้นะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ เวลาเปิดไฟมาก็จะเท่เลยนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นกันชนเหล็กของ Hamer นะครับ นี่ครับทรงแบบนี้เลย รุ่น Atlas นะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ไฟก็จะเป็นสีส้มวิ่งแบบนี้ นะครับ ถ้าเกิดเปิดไฟเป็น daylight ก็จะเป็นสีขาวนะครับ จะทำให้ดูเท่มากๆนะครับ เดี๋ยวถัดมาเรามาดูด้านข้างกัน ด้านข้างนะครับ เป็นซุ้มขนาดใหญ่นะครับ สีดำเงาแบบนี้เลย เพื่อรองรับกับล้อใหญ่แบบนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ล้อเป็น A Vampire ขนาด 20 นิ้วนะครับ ตัวนี้ออฟลบ 44 เลยนะครับ จะดูเด่นชัดมากเป็นสีดำเงาตัดกับสีเงินโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ดูเท่เห็นไหมครับ จะดูล้อใหญ่นะครับ มาดูกันต่อด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับเปลี่ยนปีกนกปรับองศาเป็นของออปชั่นนะครับ ช่วยให้หน้ายางนะครับสม่ำเสมอไม่กินยางไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้มากเลยนะครับทำให้เราไม่ต้องมาเปลี่ยนยางบ่อยๆนะครับ ต่อมามาดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบ้ารองมือจับนะครับ สีดำเงาแบบนี้ มีประโยชน์ยังไงครับ ช่วยเวลาเราเปิดประตูเนี่ย เล็บเราจะไม่ไปโดน มือเราจะไม่ไปโดนทำให้ตัวรถไม่เป็นรอยนะครับ ถัดมาด้านล่างตัวนี้เป็นบันไดเหล็ก ของ Hamer นะครับ เวลาเปิดประตูนี่จะมีไฟส่องสว่างด้านล่างนะครับ พิเศษด้วยเวลาขึ้นลงเนี่ย ตัวนี้จะมีการพ่นทรายเพื่อกันลื่นเห็นไหมครับ ตัวนี้เวลาเหยียบขึ้นเหยียบลงจะไม่ลื่นนะครับ บันไดเหล็กตัวนี้ แถมพิเศษด้วยการเป็นกันชนด้านข้างให้ด้วย หากมี รถมาชนด้านข้างตัวนี้จะเป็นตัว safety ให้กับเรานะครับ ครับผมถัดมา ตัวนี้จะเป็น roll bar นะครับ Hamer นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Warrior Plus Warrior Plus เนี่ยจะมียาวมาทางด้านหลังแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกและสปอตไลท์ด้านหลังตัวนี้นะครับจะเพิ่มเข้ามาให้ในรุ่นเลย เป็นรุ่น Warrior Plus นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะมี กาบด้านหลังเป็นสีดำด้านตัดด้วยตัวอักษร FORD เป็นสีดำเงาจะทำให้เพิ่มรถมีมิติมากขึ้นนะครับจะสวยแบบนี้เลยส่วนด้านล่างตัวนี้เพิ่ม Ranger เป็นตัวอะคริลิกนะครับทำให้ตัดกับสีเทาแลมโบดูโดดเด่นมากนะครับคำ Ranger ตัวนี้เห็นไหมครับสวยๆขึ้นมานะครับต่อมาตัวนี้เป็นกันชนเหล็ก Hamer นะครับ รุ่นนี้ มีไฟสปอตไลท์เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับตัวนี้เพิ่มขึ้นมาทำให้ส่องสว่างเวลาเราถอยหลังนะครับ เราก็จะมองเห็นด้านหลังด้วยมาพร้อมกับห่วงลากจูงตัวนี้แล้วก็จะมีบอลลากตัวนี้ด้วยนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะมีกล้องด้านหลัง เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยเราจะมองเห็นด้านหลังว่ามีอะไรขวางอยู่หรือเปล่านะครับชัดเจนนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือซื้อ ผ่อนนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับสอบถามมาที่ผมได้เลยนะครับเชนพระนครนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0828848888 นะครับยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ